อีนาง มึงมาผ่าบักพร้าวบ่หั่น แต่คนเขาสิมาเฮือน อาดพ่อมึงหั่น เขาสิมาหยอกมายาม มาหาปาเฮือนปาซาน มึงไปเฮ็ดอีสังหั่น หาบักกะโพด แต่มันแก่ อยากกินต้ม สิไปจ่อไปจีบมัน บักกะโพดมันบ่ทันได้แก่ ทันได้แก่ ปาให้มันใหญ่ก่อน กินอยู่ดอก เตือกเตือกอยู่หั่นแหละ สิเฮ็ดให้กูฮ้ายมึงหลาย เว้าแล้วสิมาแนม เว้าได้มึงมาโลดเป็นหยัง กูเว้าหลายคำมาแท้มึงหั่น ฟ้าวมาผ่าเด้อ กูสิลงไปขายหน้าตะกร้า กูเลยขี้คร้านเด้กู จะมีอีสังหาเวียกก็ใส่ สาดเนาะ ปอกจังไดวะ มีสะ ปอกทน ปอกยาก ปอกสา เดี๋ยวบ่ได้เนาะ กูบอกว่าผ่าบักพร้าวเนาะ อยู่ไส ผ่าบักพร้าวมันสิมาผ่าไว้ ผ่าไว้แท้ บ้านพ่อบ้านแม่ <laughs> ผ่าแนวนี้ อีน่า ให้กูบิดหูในจักหน่อย ให้มึงเอาสมองทางไหนมาขุด ผ่าบักพร้าวจังซั่น บ้านแม่บ้านพ่อมึงบ่พากินจังซั่น สิมาโทษเขาอีซ่า เขาบ่เคยกินบักพร้าวจักดี เขาก็สิเคยกินบักพอกบักพร้าว มานี่กูสิสอน เฮ็ดบ่เป็นเบิ่งกูดี นี่นะ กูสิสอนมึงวิธีผ่าบักพร้าว บ้านพ่อบ้านแม่กูบ่ได้ใส่อันนี้ เบิ่ง กูสิสอน เฮ็ดบ่เป็นน่ะก็ได้ นี่เขาใส่ผ่าตัวนี้ เขากินทางใน บ่แม่นกินอันนี้มัน จะมันสาด นี่ ผ่านี่ออก เบิ่ง นี่ เขาให้ผ่าจังซี่ ผ่าให้ลูกให้ผัวมึงกิน บ่แม่นให้เขากินเปลือกตัวนี้นี่ <laughs> เขากินนี่ เนี่ย หาของใส่ปากยังบ่เป็น มึงอย่าสอนลูกสอนเต้า มึงกินเปลือกบักพร้าวเด้อ นี่ นี่ เอ้ นี่ เขาเจาะทางในมันนี่ เออ จังซี่ นี่ หาจังซี่ เออ เอามากิน นี่ ล้างหน้านี่ก็ได้ จื่อไว้ จื่อบ่ กูสอนนี่ จื่อบ่ ให้ผ่าทางนี้ ผ่าทางก้นก็ได้ กินก็ได้นี่ แซ่บ อ้าย จะแม่นมันแซ่บ หวานจ้ะ